ผู้ที่ดูแลในเรื่องของการไฟัฟ้านะครับ
สวัสดีคร บพบกับบ่าวเสือกินเที่ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง
ที่ช่วยให้ไฟฟ้า
มาวัดโคกเจริญจังหวัดชลบุรีพานทอง
กลับมาติดได้ดังเดิมอย่างรวดเร็วทันใจ ไม่เป็นไรถือว่าเล็กน้อยใช้เวลาเสียเวลาไปนิดหน่อยไม่เป็นไร ทุกภัยก็จะไม่มาถึงตัวเราและครอบครัว
คนเยอะขนาด
เราก็จะอยู่เย็นเป็นสุขนะครับการมาวัดเนี่ยได้ฟังสิ่งเหล่านี้
เอาอันนี้
จะช่วยให้ยกระดับจิตใจของเรา ให้เบา
โอ้คนเยอะ
เย็นขึ้นแล้วก็สูงขึ้น วันนี้ทางกายไปแล้ว ทางวาจาของเราให้เกิดปัญหาได้ง่าย ที่เราเรียกว่าวจีกรรมสี่ พูดเท็จที่โกหก จนเราเนี่ย ก็ไม่รู้มันเป็นยังไงบางครั้งที่เราที่พาได้ไม่สำเร็จยังไงก็ตาม
ขึ้นข้างบนเลยพี่น้องชิงช้า
จากทำนองครองธรรม บางสิ่งบางอย่างที่แนะนำว่า
งานวัด
ควรทำสิ่งนี้มันมีประโยชน์
วัดโคกเจริญนะพี่น้อง
สิ่งนั้นไม่ควรทำ
ซิว ซิวดีวะ
เราก็เห็นต่างข้าวน้องต่างเขาบอกยกตัวอย่าง
ตกใจ ใจเนาะ เนี่ยวันนี้ขึ้นสูงเว้ยโอ้โห
ความคิดเนี่ยสูงเนี่ย
ซิว เนาะวัดโคกเจริญนะพี่น้อง
มันย่อมเกิดขึ้นกับ
เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
แต่ละคนก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันที่เราเรียกว่านานาจิตตังนั่นแหละต่างจิตต่างใจ
ช่องบ่าวเสือกินเที่ยวเด้อ อย่าลืมกดติดตามคอมเมนต์เด้อสิ
ไม่เท่ากัน
เป็นกำลังใจให้ นอน นอน
แล้วการมาวัดเนี่ยจะมีประโยชน์ มากมายหลายอย่าง ได้ร่วมบุญร่วมกุศล ร่วมบุญทำให้เกิดจิตใจมีความสุข ร่วมกุศลทำให้เกิดปัญญาคือได้มาฟังได้มาเรียนรู้ได้มาดูได้มาเห็นนะครับ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย
นะ ขึ้นชิงช้าเด้อพี่น้อง
เป็นอะไรมาหลายหลายปีแล้วไม่ได้ไป ปีนี้โชคไม่ดีได้มีโอกาสไปโรงพยาบาล ความจริงก็พาคนป่วยไปหาหมอนั่นแหละ
เฮ้ยเอาลง
ไปนานๆไปโรงพยาบาลทีเนี่ย
พอแล้วยังเนาะ
เราเหมือนคนโง่
มันคือกล้วยแบบนี้วะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปหมด
ลงหอบนี่พ่อเนาะ
มันไม่เหมือนเดิม
พอแล้วบวยแล้วให้ลาขึ้นคนเดียว
สมัยเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วเนี่ยเราไปมันไม่ใช่อย่างนี้โอ้เขาเปลี่ยนไปตั้งนานแล้วแต่เราพอตกยุค
ตกใจเว้ย บ่ได้บ่ได้
สมัยก็คือพอเราไม่ได้ไป
ทำไมเท่าบ่ขึ้นเด้
หลายสิ่งหลายอย่างเขาก็เปลี่ยนแปลงไป
ตกใจเฮา
เริ่มต้น
เราบ่มักความสูง
นะครับ ทำบัตรเนี่ยจะไปเริ่มยังไง เอาบัตรประชาชนไปเสียบแล้วจะไปกดตรงไหนจะไปเริ่มอะไรก่อนอะไร นะครับก็ ถือว่า การมาวัด
ต้องขึ้นอยู่ผู้เดียวเด้อ
ก็ดี
เอาสิลง
การได้ไปในสถาน
อยู่นี่แหละโต มาขึ้นแน่ <laughs> ตกใจผม
อายุของท่านนี่ ให้
น้อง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  พอเลยพี่พอละ เอาอีกรอบนึง
ทัศนะแปลว่าเห็นจรแปลว่าเที่ยวไป การไปทัศนศึกษาการไปทัศนาจรการท่องเที่ยวไปเนี่ย ย่อมก่อให้เกิดปัญญาก่อให้เกิดความรู้ได้พบเห็นสิ่งใหม่ๆทำให้เรากระฉับกระเฉง ดูแล้ว
อ่ะ ลงได้ปะ โอเคนะ เฮ้ยไปไปไป อ่า โอเคพี่น้องต่อเลย คลิปยาวเลย อะไร ไปซื้อดิ ดักแด้ ดักแด้ร้านนี้20 บาท
ครัว มาแสวงหาความสุข
พี่น้องเข้าวัด
มาแสวงหาความสนุก แล้วก็
คนเยอะขนาดพี่น้อง
ตั้งใจหมายตาว่า ถ้าเราเองยังต้องประสงค์สิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็
คนเยอะวันนี้บริยินเสียงเลย
พึงแสวงหาสิ่งเหล่านั้นตามความประสงค์เช่นว่าในวัดก็มี สินค้าอุปโภค
ของเราก็คงจะหมดแล้วนะครับ
บริโภค เราเมื่ออากาศหนาวมันขาดชุดสำหรับที่จะ
นะครับไม่เกิน3 ทุ่ม ครับเพราะตอนนี้อาจารย์เหลือว่า
คนพิการก็มี
เอามา
ทุ่มกว่า
สวมใส่เราก็มาเลือกซื้อหากันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
นะครับซื้อคูปองก่อนแล้วค่อยล้วง
เพราะฉะนั้น
แล้วค่อยขึ้นรางวัลจ้ะ
ในการมาร่วมงานประจำป
ตอนนี้คุณครู
ีของวัดโคกท่าเจริญซึ่งได้นำเรียนให้ท่านได้ทราบ หลายครั้งเป็นการ
นะครับเอาช่วงนี้ขอเรียนเชิญนะครับจะเดินทางถึงใหม่ๆยังไม่ได้ซื้อคูปองล้วง
ย้ำเตือนว่า วัดโคกท่าเจริญของเรานั้นจัดงาน
ไหทองพาโชค
ขอโทษขออภัยเด้อ
ในช่วงประมาณนี้
น้องตะมี
ทุกๆปี มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบูรพาจารย์
เวลาไม่ขาดทุนแน่นอน
อดีตเจ้าวาด
ไปล้วงไหล้วงไห
ครับได้กำไรครับ
ทุกๆรูปที่มรณภาพไปแล้ว
กำไรบุญ เนื้อนาบุญนะครับก็
แล้วก็จัดงาน
ช่วงนี้ขอเรียนเชิญนะ
ไม่
ช่วงนี้ขอเรียนเชิญใครซื้อคูปอง
กระต่ายเลย
นะครับแล้วก็มาร่วมไหทองพาโชค
กระต่ายหมูก็มี
ในเนื้อนาบุญลานบุญของวัดโคกท่าเจริญค่ำคืนวันนี้เป็นคืนแรกนะครับค่ำคืนนี้เป็นคืนแรกนะครับก็คอยบรรดาสาธุใจบุญใจกุศล
เอาไปเลี้ยงไว้จากตัว กระต่ายพี่น้อง แกะก็มีหมูก็มี โรงเรียน
นะครับเดินทางมาถึงวัดโคกท่าเจริญของเราแล้วนะครับยังไม่ได้ซื้อคูปองขอเรียนเชิญนะจ๊ะนะจ๊ะเร็วเหลืออีกไม่เท่าไหร่แล้วจ้า
บ้าน โรงเรียนบ้าน
รางวัลใหญ่ๆยังคอยท่านอยู่นะจ๊ะนะจ๊ะ
ไป ล้วงไหเอาพี่น้อง
โรงงาน นะครับก็ช่วยกันคนละร้อยละร้อยนะครับก็ได้มาประมาณ50แพ็ค
ล้วงไห ไปล้วงไห
นะครับทางท่านมหาก็บอกว่าไม่ต้องแกะบอกว่าเหลือน้อยนะอาจารย์ขายแค่ 2 คน
เดี๋ยวเอาไปเอานู่น
นะครับ
ตามมา
เหลือเล่มเดียว
เหลือประมาณอย่างละครึ่งเล่ม
ครับ มอเตอร์ไซค์ยังอยู่
มอเตอร์ไซค์ยังอยู่
แหม เวลาสาวๆสวยๆได้ตู้เย็น
ล้วงไหได้มอเตอร์ไซค์
คุณครูนี่ไม่รู้เลยทุกเลย เวลาคนแก่ได้เครื่องซักผ้าทำเอาไม่เห็นไม่รู้ไม่ชี้ <laughs> นี่แล้วคุณครูรูปหล่อก็อย่างนี้ เห็นสาวสวย
ครับคุณพี่ครับไม่ต้องรอครับฝั่งนี้
ใจกระชุ่มกระชวย ครับ
ฝั่ง
จะไม่ได้ร่วมทำบุญ
จะได้อะไรอ่ะ
ร่วมไหทองพาโชคเปรียบเสมือนเดินทางมาไม่ถึงวัดโคกท่าเจริญของเรานะจ๊ะนะจ๊ะ
นะครับพี่น้องครับวันนี้นะครับ20 บาทนะครับมอเตอร์ไซค์ยังเหนียวอยู่มอเตอร์ไซค์ยังเหนียวอยู่นะครับยังรอท่านอยู่ พี่น้องครับถ้าอีก10 นาที มอเตอร์ไซค์ยังอยู่ จะพูด
ได้
พอซัดสี
ร้านค้าพี่น้อง เจ้าคลิปอะไร
ขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ประดิษฐ์เรื่อง
ลูกสาวได้คลิป น้ำยาปรับผ้านุ่มชั้นไล่ด้วยพี่น้องลงไห้เมื่อกี้
ได้มะขาม
นี่พี่น้องมาไหว้พระ ไหว้พระหลวงพ่อปี ไหว้พระก่อน
หรือว่าให้การเชียร์เขาหน่อย
โอเคพี่น้อง จันลาหน้ามา
นะครับ คุณอำนาจทองวัน
เขาจะเล่นกันตอนไหนวะ3 ทุ่มอ่ะ
จะไปรับมอเตอร์ไซค์แล้ว เจ้าหน้าที่จัดไปด้วยนะครับ ยังไม่ได้ซื้อบัตรเลยแต่วางด้วยเลยไปหน้าเวทีใหญ่เลยนะครับ
เลเก้ไปเลย เลเก้ก็มีอะพี่น้อง
พี่น้องครับวันนี้ เป็นที่น่าประทับใจ ความจริงก็ได้คุยกันไปบางส่วนแล้ว
คนมาเยอะขนาดวันนี้
คณะกรรมการจะมีบ้างธรรมดา
คนเยอะ
คุยกันว่าอย่างนั้นแต่พอถึงเวลาขณะนี้แล้วไม่ใช่พี่น้อง ไม่ใช่เลย
คนเยอะปีนี้
ขณะนี้ มากันแน่นเลยเอาเดินเข้ามาครับเดินเข้ามาครับ
คนมาเยอะ
เอาต่อเลยครับต่อแล้วผู้มากันหลายท่านเลย
นี่ห้องหน้ามา เป็นขวด
หมายความว่าก่อนเครื่องขยายเสียงเนี่ยต้องได้ป้ายไว้คือไม่ยุติ
อาจารย์หน้า
นะครับ
จะขึ้นหน้าเวทีแล้วพี่น้อง
เรามีธุระ จะใช้กองอำนวยการให้ประชาสัมพันธ์
มานั่ง
กองอำนวยการหยุดใช้เสียงเป็นระยะระยะ
ดูอาจารย์ฮอนน่า อาจารย์ไข่เนี่ยนะ
ในขณะที่มาลีฮวนน่าเปิดทำการแสดงอยู่นี้มีท่านผู้หนึ่งผู้ใด
มาลีฮอนน่า สนุรื่นสายลม พัดลอย ทุ่งสีทองเอ็นผิวเลี้ยวดา คลื่น นวล ตะวันลับเลื่อนลงลืบฟ้า สกุณาร้อนลาขึ้นรังโอ แหล่งเคยคุ้นยังสนธยา เนินสุขไทยส่องกล้องไกล ริ้วรู ให้เห็นห่วงรวงนี้ที่หู นักหนา โรเรียวนิ้วนิ่มจากนวลน้อง รวงสีทองกลางท้องนา เจ้าเหนื่อยล้าแต่ข้าหน้าฝน จากอารากลายเป็นทุ่งสูง ด้วยแรงของเรา จากใจของสาวชาวยงโจ วานไทยดำนาน้องพี ยงคู่หลังไหลพบ ก่อนพักกาย โลกา ฟ้าสีดำคลีพื้นกรุงแผ่น ดินนา ที่เกวียนล้อ สู่ยุ้งช้างชื่นรอยยิ้มนางบนฟ้าและภู ที่เกวียนล้อทุ่งสู่ยุ้งช้างชื่นรอยยิ้มนางบนฟ้า ผมรักเจ้าด้วยหัว ไปทุกรุ่น รุ่นลูกหลานเหลนเหลนหลี ตราบใดที่เรายังไม่ฉลาดรู้เท่าทันเขา ก็จะเป็นเหยื่อของเขาอย่างนี้ทั้งชีวิต สัญญาลมๆแล้งๆรุ่นแล้วรุ่นเล่ารุ่นแล้วรุ่นเล่ารุ่นแล้วรุ่นเล่า ทุกวันที่ฉันยังเดิน จาก บ้านเกิด มีลางหนึ่งมาใส่ความหวังไว้เต็มลาน เยี่ยมเท้าถึงชานชลา ติดตัวรถไฟ ขึ้นกท แล้วรถไฟก็ผ่านทาง พามา สู่หนทางที่ฉันไม่รู้ ได้ แววนรถไฟ มีกำลังใจแววลอยตามลม มาถึงวันที่ฉันยังเดิน หา บ้านเกิด เป็นลางหนึ่งมา ความหวังนั้นลอยหา แล้วรถไฟก็ ฟ้า รากวัน หนทางที่หวังขาดไว้ สิ้นมูลรถไฟ กำลังใจลอยให้ตามลม โซโล่ เป็นลางหนึ่งบาง ความหวังนั้นลอยหา แล้วรถไฟก็พรากฟ้า รากหวังจากหนทางที่หวังขาดไว้ ไป สิ้นมูลรถไฟ กำลังใจลอยให้ตามลม มาถึงวันที่ฉันยังเดิน หา บ้านเกิด เป็นล้านหนึ่งบาท ความหวังนั้นลอยหา แล้วรถไฟก็พรากฟ้า รางหวังจากหนทางที่หวังขาดไว้ ไป สิ้นมูลรถไฟ กำลังใจลอยให้ตามลม สิ้นมูลรถไฟ กำลังใจลอยให้ตามลม เอาอย่างนี้ดีไหมครับ ขออนุญาตกองอำนวยการเอากล่องบริจาคมาบนที่เวทีครับแล้วก็ใครก็ใส่ไปแล้วก็มอบคืนสู่วัดดีไหมครับขอสักคนนะครับกองอำนวยการครับที่กองอำนวยการครับแล้วก็เงินที่ให้นะครับจะได้บริจาคแล้วก็มอบไปทางกับวัดร่วมกันดีไหมครับดีไหมครับ ครับขออนุญาตกองอำนวยการครับหลักฐานเป็นลำนา ว่าที่นี่เป็นคนจ มาจากดินแดน ด่านขวาง อยากให้เจ้ารำรู้เพียงอยากให้เจ้ารำฟัง อยากให้เจ้ารำรู้เพียงอยากให้เจ้ารำฟัง ที่สร้างศิลปะ เนื้อตัวหม่อมแม่มผมยาว จะเดินไปไหนอะไรคนสนใจ อยากให้เจ้ารำรู้ เพียงอยากให้เจ้ารำฟัง อยากให้เจ้ารำรู้เพียง
กลับแล้วพี่น้อง
เพียงอยากให้เจ้ารำฟัง ลมเพลมพัดชัยโก
ง่วงนอนแล้วง่วงนอนแล้วพี่น้อง กลับแล้ว ทางกลับบ้าน
เพียงอยากให้เจ้ารำฟัง
เสียงชัดเจนอยู่ว่าเนาะ พูดจาจังไรไม่ดีขอโทษขออภัยเด้อ
ยังอยู่อีกนิดเดียวขอบคุณได้20 บาทครับใครที่มาที่หลังแต่ไม่ได้ร่วมจองมาโชคนะครับที่จะซื้อบัตรได้เลยเพียงเบอร์ละ20 บาทนะครับเหลืออีกไม่ถึง100เลยนะครับเหลือไม่ถึง100เลย
ปิดคลิปเลยพี่น้อง
ยกแถว100ครับ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ เดินไปเดินจะกลับบ้าน มาพี่น้องคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง โอเคพี่น้อง